ครับสวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักกัน ต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านครับ วันนี้นะครับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้บรรยากาศนะครับแถวบ้านผมก็ ฝนตกครับพี่น้องครับอย่างแรงเลยครับผม อ่ากว่าจะหยุด ก็ถือว่านกชุ่มฉ่ำกันไปตามๆกัน นะครับนกก็คึกครับหลังจากที่ ฝนตกลงไปนะครับเนาะ วันนี้ก็ มีอีกหนึ่งตัวครับมานำเสนอ นะครับตัวนี้ก็คือผมมาถ่ายครั้งหนึ่งแล้วนะครับก็คือบ่อคำน้ำลี้นะครับที่ อาจารย์แหลมนะครับปล่อยไป ผมอยู่กับผมเหลือตัวเดียวครับ ตัวนี้ต่อได้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็สองปีแล้วครับนก เป็นนกที่สวยครับเป็นนกที่สวยมาก นะครับแต่ว่าครับ จิตใจมันไม่ค่อยดีครับนกตัวนี้นะครับตามที่ผม เทียบคูให้พี่น้องดูเมื่อกี้นะครับ แต่แบบว่าอยู่แบบอยู่ตัวเดียวนี่ทั้งคูทั้งขันทั้งเรียกอะไรเลยนะครับ แต่พอมา เทียบคูอย่างเงี้ยนะครับมันไม่มันไม่คูไม่อะไรเลยนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นเพราะนกนั้นนะครับเทียบไม่คูก็อาจจะเป็นไปได้นะผมออก ครั้งแรกนะครับออกครั้งแรกไปก็ขัน อยู่ครับแต่ครั้งที่สองไม่ขันสักคำเลยครับ ทั้งวันนะครับนี่ไม่ขันทั้งวันเลย นะผมก็ พัก นะครับมาถึง ตอนนี้นะครับขนก็กำลังขึ้นนะครับ ตัวที่หางหักหางอะไรที่ผมเอามาทำคลิปนั่นแหละครับพี่น้องครับที่บ่อที่บอกว่าถ้านกหางหักมันจะไม่ค่อยค่อยดีเท่าไหร่นะครับจิตใจมันจะไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่นะครับผมก็เลย จะให้โอกาส ให้โอกาสปีนี้นะครับอีกปีหนึ่ง ผมจะลอง ไล่ฝึกดูนะครับถ้าเกิดนะครับมัน ขันหรือว่ามันเล่นดีอาจจะเป็นนกที่อยู่บ้านนั้นเทียบไม่คู นะครับแต่ว่าอยู่ตัวเดียวเนี่ยโอ้โห ครับตัวไหนขันขึ้นตัวอะไรก็คือเรียกเรียกดักเรียกดักเลยอย่างเงี้ยนะครับ แต่พอมาเทียบคูแล้วไม่รู้ว่ายังไงนะครับไม่เคยคูเลยนะครับนกตัวเนี้ย นะครับตั้งแต่ ได้มาจนขึ้นนะครับ จนถึงปัจจุบันนี้นะครับก็ไม่คูครับ อันนี้ก็คือบ่อที่ อาจารย์แหลมบอกว่ามันไม่ค่อยผ่านนะครับนะเหลือกับผมอยู่ตัวเดียวนะครับ ผมเลี้ยงมาจนถึงทุกวันนี้นะครับผม นะจริงๆอาอายุก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับสองปีแล้วสองปีกว่าๆแล้ว นะครับนะผมก็เลยลองดูครับลองเลี้ยงไว้เพราะว่านกตัวนี้มันมีคูอ่าง นะครับน่าจะเป็นอ่างหลงครับ นะอ่างหลงเพราะว่าเวลามันคูเดี่ยวมันจะมีบ้าง ไม่มีบ้าง นะครับเนาะอันนี้ก็จะให้โอกาสปีนี้ ปีเดียวเท่านั้นนะครับถ้าปีนี้เล่นไม่ ไม่ผ่านก็คือ จะพิจารณาเลยครับผมปล่อยคืนสู่ ธรรมชาติครับพี่น้องครับ จะสวยขนาดไหนนะครับจะลายดีขนาดไหน ถ้าเกิดจิตใจมันไม่ได้มันก็จบครับนกนะครับมันอยู่ที่จิตใจครับนกอ่ะถ้าจิตใจดีแล้วเราค่อยไปดูลาย นะครับแต่ทำไมเราต้องดูลายก่อนก็คือดูเพื่อที่จะคัดเข้ามาว่ามันสวยนะครับนะทีนี้ก็อยู่ที่ ใจนกแล้วครับทีนี้นะครับใจนกนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับเหมือนกับหลายท่านนะครับที่บอกว่านก ไม่สวย ก็เก่งนะครับบางที นกสวยก็ไม่เก่งครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามันอยู่ที่ใจนกครับ ใจนกอย่างเดียวเลยนะครับถ้าใจนกเก่งนะครับถ้าใจนก ดีนะครับสู้ไม่ถอยเนี่ยสู้ใจเกินร้อยเนี่ยก็คือ ยังไงครับสู้ทุกตัว นะครับเก่งทุกตัวนั่นแหละแต่เพียงแต่ว่า มันจะหมานมันจะมีเฉลย นั่นหรือเปล่านะครับอันนั้นอีกเรื่องนึงแต่ถ้า จิตใจมันไม่ผ่านเนี่ยนะครับมันก็อาจจะ เป็นไปได้นะครับว่า ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับอาจจะได้คืน สู่ธรรมชาติครับพี่น้องครับ ตัวไหนที่ เป็นแบบเนี้ยเราก็ต้องทดลองครับเพราะว่าบางทีมันคูแล้วเอ้ยมันเทียบคูแล้วมัน มันไม่คูอะครับนกบางทีก็มีแต่พอไปป่ามันก็เล่นมันก็คู นะครับก็เป็นธรรมดาตรงนี้นะครับแต่ส่วนมากหลักๆเลยถ้านก ที่เราเลี้ยงมาส่วนมากถ้าเทียบเนี่ยส่วนมากจะคู นะครับเพราะว่านกค่ายผมเนี่ยผมจะ เทียบคูอยู่เป็นประจำนะครับไม่ใช่ว่าไม่เคยเทียบนะถ้าไม่เคยเทียบนี่ก็อีกเรื่องนึงนะครับแต่ค่ายผมนี่คือผมจะเทียบคูอยู่เรื่อยๆ นะครับไม่ให้แบบว่า นั่นนะครับได้ทดลองได้เทสในการเทียบคูนะครับอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะครับเนาะอันนี้ก็จะให้โอกาสนะครับปีนี้ปีเดียวครับ จะเป็นยังไงนะครับอาจารย์แรมบอกว่าไม่ผ่านนะครับปล่อยทิ้งก็หลายตัวดิ้นเหลือเกินหางหักตลอด อ่าเหลือกับผมตัวเดียวนี่แหละนะผมจะลอง พี่นาดูครับเดี๋ยวหางขึ้นสุดนี้เจอกันเลยนะครับนกอายุดีแล้วสองปีกว่าแล้วนะครับผมเนาะก็ จะลองทดลองดูครับสำหรับนกตัวนี้เจ้าคำน้ำลี้นะครับ ครับหลังจากดูนกนะครับที่จะให้โอกาส นะครับในคนนี้นะครับจะผ่านหรือไม่ผ่านจะได้อยู่ต่อหรือ ปล่อยนะครับก็มาต่อกันที่ ยาถ่ายนะครับซึ่งวันนั้นผมไปหาทีมงานนะครับที่จังหวัดกาฬสินธุ์ก็คือพ่อเหนือ นะครับท่านได้ ให้ตัวยามานะครับโอ้ผมบอกว่าเอาแค่ประมาณหก หกถึงแปดท่อนนะครับท่านโอ้โหเอาให้มาเยอะเลยครับพี่น้องครับดูครับได้ถ่ายหลายตัวเลยแหละ นะครับแต่ว่าผมว่ามันไม่น่าจะขึ้นลา นะครับอะไรนะครับ อ่าอู้ถ่ายเกือบทั้งค่ายเลยมั้งครับนี่ อ่าผมจะทดลองยาถ่ายครับ ท่านบอกว่าให้สองท่อน นะครับสองท่อน ด้วยกันนะครับนี่จะออกเป็นเหลืองๆหลายคนถามนะครับว่า มันคือต้นอะไรนะครับ ต้นที่ใช้นะครับในยาถ่ายเนี่ยนะครับ ก็คือต้นขันทองพยาบาทนะครับนะพี่น้องทุกท่านนะครับ ขันทองพยาบาทท่านพิมพ์เลยครับพิมพ์ใน Google เลย ท่านจะเห็นต้นแต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้ไป ไปหาต้นจริงๆมันมีครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดู อีกคลิปหนึ่งที่ว่ามันได้ผลหรือไม่ได้ผลนะครับผมจะถ่ายให้ท่านดูแล้วกันว่าต้นมันเป็นยังไงเดี๋ยวขออนุญาตตามไปดูที่ป่าก่อนนะครับ นกที่จะ ใช้ ทดสอบวันนี้ก็จะมีทั้งหมดสี่ตัวนะครับนกที่ถ่ายขนนะครับใกล้จะสุดทั้งนั้นแล้ว นะครับแล้วก็มีตัวสุดด้วยนะครับ อันนี้นะครับตัวนี้นะครับบออีปูนะครับ อ่าตัวนี้เจ้าสายฮา พ่อบัตรนะครับ อ่าตัวนี้เจ้าคำแคนนะครับแล้วก็เจ้าตุ้มน้อยครับสี่ตัวครับ ที่จะใช้ ทดลอง ยานะครับวันนี้สำหรับเจ้าคำแคนก็ ถือว่าสุดแล้วล่ะครับพี่น้องครับนะนกตัวนี้เนี่ยครับคึกแล้วครับ เริ่มคูเอ้ยเริ่มเรียกเริ่มเรียกเริ่มขันแล้วครับเนี่ย ในกรง นะครับเนาะ อ่าเดี๋ยวได้ ออกไล่ครับจริงๆผมมีนกได้หลายตัวที่ขนสุดแล้วนะครับแต่ว่ามันยังไม่ได้เฉลย มันยังไม่มีแต้มครับ ผมก็เลยยังไม่ได้เอาออกครับนกช่วงนี้เพราะว่าเอาออกไปก็ ก็ประมาณนั้นแหละครับเหมือนไปฝึกนกอ่ะ ขนาดนกที่มีเฉลยก็ยังกินยากอยู่ผมก็เลยไม่ได้เอาออกครับผมจะเอาออกอย่างเช่นนกที่มีแต้มหนึ่งสองแต้มสามแต้มอะไรประมาณนี้เอาออกนะครับนี่อย่างเช่นเจ้าตุ้มน้อยก็ยังไม่มีเฉลยนะเป็นนกที่ ยังไม่ถ่ายขนนะครับเมษาเมษานี้ยังไม่ถ่ายขน นะครับเดี๋ยวรอน่าจะเป็นอ่านี่นะครับ อีกสองเดือนข้างหน้านะครับเดือนมิถุนาก็คงจะถ่ายขนส่วนพวกนี้เรียบร้อยแล้วครับหนึ่ง นะครับสองอันนี้ก็กำลังจะสุดนะครับอันนี้ก็ประมาณได้ เกือบแล้ว นะครับเนาะก็ สังเกตว่านกที่ถ่ายขนนะครับส่วนมากเลยที่ผมเห็นนั่นก็คือจะเป็นนกถ่ายต้นปีซะส่วนใหญ่ นะครับทั้งค่ายมีตัวนี้ครับตัวเดียวคือเจ้าตุ้มน้อยเนี่ย ไม่ถ่ายกับเพื่อนครับเนี่ยหางก็ยังกุดอยู่เลยครับเห็นไหม ไม่มีหางขึ้นไม่มีร่วงไม่มีอะไรเลย นะครับปกติ นะครับเนาะผมก็จะทดลองยาครับให้ ตัวละ สองแท่งด้วยกันนะครับเนาะพ่อเหนือท่านว่าอย่างนั้นประมาณสามวันวันที่สี่ถ่ายน้ำเอายาออกนะครับนี่ มานะครับ ใส่นะครับสองแท่ง ลงไป อ๋อไม่จมครับ เดี๋ยวให้มันอิ่มน้ำก่อนมันน่าจะจม นะครับเนาะ เอาไม่เป็นไรเดี๋ยว รอดูว่ามันจะจมไหมตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันมันมันเป็นไม้แห้งแล้วครับมันเป็นไม้แห้งแล้วมันน่าจะจะลอยน้ำ ตัวสายหานะครับ นกพอบัตร นะ ใส่ลงไป นะครับสองแท่ง เจ้าคำแคน จะขนร่วงหรือเปล่าไม่ทราบนะครับต้องทดลองว่าทำไมเอาสี่ตัวครับเพราะว่ามันมีนกที่ถ่ายเนี่ยเสร็จแล้วคือเจ้าคำแคนเนี่ย ผมจะทดลองว่านกมัน จะถ่ายขนไหมหลังจากที่ถ่ายเต็มแล้วนะครับเลยตัดสินใจ เอาตัวนี้นะครับแล้วก็เจ้าตุ้มน้อยนะครับนกยังไม่ถ่ายขนเมื่อกินแล้วจะถ่ายไหมนะครับ นะส่วนอีกสองตัวนี้ก็จะดูอาการ เพิ่มเติมนะครับเพราะว่าต้องใช้ข้อมูลในการ วิเคราะห์ หลายตัวหน่อยครับพี่น้องครับอ่า ไม่แน่อาจจะเพิ่มอีกก็ได้ นะครับเอาเพิ่มนกใหม่ด้วยเพราะเนี่ยนกใหม่อาจจะเพิ่ม นะ เอาเจ้าตุ้มน้อยนะครับจะยังไง จะขนร่วงหรือเปล่า อ่า ทดลองครับ สองท่อนด้วยกัน นี่ถ้ามันสดมันอาจจะจมครับ แต่นี่มันแห้งเอาทดลองดูครับ ถ้าให้ตายคงไม่ตายเพราะว่าพ่อเหนือท่านใส่ทั้งค่ายแล้วนะครับอ่าผมใส่ เท่านี้แหละสี่ตัวทดลองนะครับบางท่านก็บอกว่า อ่ายาประเภทนี้มันไม่ใช่ เป็นยาถ่าย นะครับเป็นยาอย่างอื่นนะครับ ใช่ครับต้นขันทองพยาบาทนี่คือสรรพคุณนะครับมัน ที่เขาพูดสรรพคุณคือใช้กับคน นะครับใช้กับคน มันเลยต้องบอกว่ายาชนิดนี้นะกินได้ไหม นะครับอ่าถ้ากินแล้วมันเกิดประโยชน์อะไร นะครับอันนั้นคือสิ่งที่ สรรพคุณยาแต่ทีเนี้ยเราเอามาดัดแปลงใช้กับนก นะครับมันอาจจะคนละอย่างกันเมื่อให้นกกินแล้วมันอาจจะเป็น นกที่ว่านกคึกนะครับหรือว่า ขนร่วงอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าถ่ายพยาธินะครับฉะนั้นแล้วยาเนี่ยมันจะต้องถูกกับโรคครับบางคนกินยาตัวเดียวกันก็ไม่ถูกกับโรคนะครับ อ่าคนกินยาตัวเดียวกันบางคนหายบางคนไม่หายอย่างเงี้ยนะครับมันต้องกินยาที่ถูกกับโรคตัวเองนะครับนะฉะนั้นแล้วก็ท่านคอมเมนต์มาอาจจะอาจจะใช่ครับใช้กับคนเนาะ นะแต่อันนี้ใช้กับนกเราก็ต้องได้ ทดลองนะครับเพื่อให้เห็นนะครับเพราะว่าบางท่านก็ ยังไม่เคยเห็นนะครับยาประเภทนี้ส่วนผมรู้จักมาตั้งนานแล้วแต่มันไม่มีเวลาไปเอานะครับประเด็นมันคือยังไม่มีเวลาไปไปหาไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับพอดีเราได้ตัวยามาแล้วเราก็ ลองเอา ให้นกดูนะครับมันจะเกิดประเด็นอะไรหรือเปล่านะครับขนร่วงนะครับ พยาธิจะออกหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยจะได้ทดลองดูครับพี่น้องครับ ลองดูสิ อ่า มีหลาย ตัวนะครับในการ ทดลองนะครับเนาะ ส่วนเจ้าคำแคนก็ ออกได้แล้วนะครับตอนนี้ นะครับออกได้แล้วกำลัง ไล่น้ำตากแดดอยู่ครับนก ถ้าได้ออกไล่ออกฝึกก็คงจะจะจัดจ้านครับเจ้าเจ้าคำแคนนี่เป็นนกที่จัดจ้าน นะครับอ่า ดูครับ สายหาก็คูแล้วครับ ครั้งที่แล้วนั้น ครั้งที่แล้วนั้นไม่คูครับเพราะเขาถ่ายขนอยู่ครับ อ่า ตอนนี้ใกล้จะสุดแล้ว เนี่ยครับนกจิตใจดีครับ มันไม่เหมือนตัว เจ้าคำน้ำลีครับ <laughs> อืม นกจักรจันทร์สมบูรณ์ครับเจ้าคำชะอี คูอ่างแล้วครับเมื่อกี้สองคำ อ่า นี่ กำลังขึ้นครับกำลังขึ้น อ่ะ อ้าวโอเคครับพี่น้องครับ จะเป็นอย่างไรก็เดี๋ยวลองทดลองลองดูครับสำหรับ ยานะครับยาตัวนี้นะครับจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวผมจะไปถ่ายต้นให้ดูครับหลังจากที่ มารายงานผลนะครับจะไปถ่ายต้นตามป่าให้ท่านได้ดูเลยว่าเป็นยังไงเพราะว่าบางคนไม่ไม่รู้ว่าเป็นเป็นต้นยังไงเนาะโอเคครับก็เอาไว้ประมาณนี้ครับเช่นเคยฝากกดไลค์กดแชร์เป็นใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระมาฝากพี่น้องที่แต่ละท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมไปก่อนครับสวัสดีครับ